เดินทางไกลไปด้วยกัน
พร้อมไหมพร้อมพร้อมไหมคนไทย พร้อมก้าวไป สู้ศึกอย่างคึกคะนอง สู้ศึกอย่างคึก
ต้อนรับคุณผู้ชมกลับเข้าสู่ช่วงที่สองของเดินทางไกลไปด้วยกันกับวีรการนะคะคุณผู้ชมสามารถร่วมแสดงความคิดเห็นในรายการของเราได้ค่ะทาง เอส เอ็ม เอส ที่หมายเลข สี่หกสี่ สองสองศูนย์หนึ่ง หรือว่าจะเป็น เอ็ม เอ็ม เอส นะคะ สี่หกสี่ สองสามหนึ่งหนึ่ง ค่ะแล้วก็วันนี้นะคะเนื่องจากว่าเป็นวันศุกร์ก็เป็นวันแรกค่ะที่มหาประชาชนสุดสัปดาห์ออกวางแผงหนังสือค่ะ
ออก ครับ
สัปดาห์นี้เห็นบอกว่ามีเรื่องที่น่าสนใจเยอะแยะมากมายเลยทีเดียวใช่ไหมคะคุณวีรการ
ครับที่ขึ้นปกก็จริยธรรมจริยเทียมผู้ตรวจการแผ่นดิน อันนี้ก็เนื่องมาจากการที่ผู้ตรวจการแผ่นดินไปไล่จริยธรรมของนายกรัฐมนตรียิ่งลักษณ์ ว่าไปตั้งรัฐมนตรีเข้าสองคนอย่างไม่รอบคอบนะ คุณนลินีทวีสินคุณณัฐวุฒิใสเกื้อกรณีคุณณัฐวุฒิใสเกื้อนี่ก็บอกว่า ไม่พิจารณารอบคอบเพราะว่าณัฐวุฒิก็ ถูก อัยการฟ้องอยู่นะ ผมก็บอกว่าเอ๊ะจริยธรรมอะไรที่จะมาไล่เอากับนายก ในเมื่อนายกรัฐมนตรีเนี่ยเขายึดตามบทบัญญัติของรัฐธรรมนูญ บทบัญญัติของรัฐธรรมนูญถ้าจำไม่ผิดมาตรายี่สิบเก้ามาตราสามสิบเก้าประมาณนี้แหละ นะ เขาได้พูดถึงเรื่องนี้ไว้ว่า ผู้ใดต้องคดีอาญาเนี่ยให้สันนิษฐานไว้ก่อน ว่าไม่มีความผิด
ค่ะ
นะ
จนกว่าจะ
อ่าไม่มีความผิดเป็นผู้บริสุทธิ์จนกว่าศาลจะพิพากษาถึงที่สุดว่าเขามีความผิด
จนกว่าศาล ถึงที่สุด
อ่ามาตราสามสิบเก้าไม่ใช่มาตรายี่สิบเก้า
ค่ะ
ในระหว่างที่ศาลยังไม่ตัดสินว่าเขามีความผิดเนี่ยจะปฏิบัติต่อเขาเหมือนอย่างเป็นผู้กระทำความผิดมิได้
มิได้
เพราะฉะนั้นการที่นายกรัฐมนตรีเขาเห็นว่ามีการตั้งข้อกล่าวหาเช่นนี้ ยังศาลยังไม่นัดสืบเลยสักนัด เขาก็ตั้งเป็นรัฐมนตรี ก็มาตราสามสิบเก้ามันคุ้มครองอยู่
ค่ะ
แล้วแล้วแล้วคณะผู้ตรวจการแผ่นดินจะมาถามอะไรเรื่องจริยธรรมจริยธรรมอะไร นี่คือคือคือประเด็นหนึ่งนะ
จริยเทียม
ซึ่งซึ่งท่านผู้ชม ไปตามดูนะครับไปตามดูอ่านดูจากมหาประชาชน นอกจากนั้นยังมีเรื่องที่ผมอยากจะ บอกกันเลยเชียวว่าให้ตามอ่านอย่างใกล้ชิดหน่อยก็อีกเรื่องหนึ่งคือ เรื่องของ บทบาทสตรีและพัฒนาการของสังคม ซึ่งเรื่องนี้ในฉบับนี้เนี่ยอาจารย์ธิดาถาวรเศรษฐ์เนี่ยได้เอามาเขียนไว้
ค่ะ
แต่ความเป็นจริงความมุ่งหมายของผมแล้วคือต้องการให้ท่านได้ตามเรื่องนี้ในฐานะที่ว่า เวลานี้มันมีคณะกรรมการพัฒนาบทบาทสตรี
ค่ะ
ซึ่งนายกรัฐมนตรีเนี่ย กำลังจัดการ อยู่กันเป็นเรื่องใหญ่ทีเดียว
มีกองทุนด้วยค่ะ
นะ มีกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีซึ่งว่ากันคร่าวๆว่าจัดให้จังหวัดละหนึ่งร้อยล้านบาท เพราะฉะนั้นสตรีทั้งหลายเนี่ย รวมทั้งสตรีที่นั่งอยู่ใกล้ๆผมด้วยเนี่ย
ค่ะ
ขอให้คิดอ่านนะไปสมัครเป็นสมาชิกเสีย เข้ากลุ่มเข้าชมรม แล้วก็จะได้ความคิดในการพัฒนากลุ่มพัฒนาชมรมพัฒนาสตรี เงินจังหวัดละร้อยล้านไม่ได้น้อยเลย เพราะนั้นถ้าหากว่าสตรีได้ ติดตามเรื่องนี้อย่างใกล้ชิดแล้วก็ ไปไปไปสมัครเป็นสมาชิกอย่างว่านี้ผมบอกให้ได้เลยว่า โครงการนี้จะเป็นโครงการที่มีคุณค่าต่อประเทศไทย มิได้ด้อยไปกว่ากองทุนหมู่บ้านซึ่งเคยจัดให้หมู่บ้านละหนึ่งล้าน
ค่ะ
ไม่ได้ด้อยกว่ากัน ขอให้สตรีให้ความสนใจแล้วศึกษาติดตามเรื่องนี้นะครับผมฝากไว้เท่านั้น นี่ในมหาประชาชนที่อยากจะแนะนำกันในวันสุดสัปดาห์ เอาเรามาต่อเรื่องที่ค้างคากันไว้
ค่ะ ก็เมื่อสักครู่ได้พูดคุยถึงบทสัมภาษณ์ของพลเอกสนธิบุญยรัตน์กรินนะคะท่านยังให้ความเห็นเพิ่มเติมอีกนะคะท่านให้ความเห็นดังนี้ค่ะว่าผมเชื่อในกระบวนการยุติธรรมผมเชื่อในบุคลากรเขาเหล่านั้นมีความเป็นธรรมแต่สังคมมองอย่างไรเราตอบแทนสังคมไม่ได้แต่ยืนยันว่าคนที่ได้รับการแต่งตั้งมีความเป็นธรรมองค์กรก็เป็นธรรมนะคะส่วนคนที่มองว่าไม่เป็นธรรมก็คือผู้ถูกตัดสินฉะนั้นเนี่ยเมืองไทยจึงต้องตกแต่งกระบวนการกันตลอดไม่จบสิ้นแล้วก็ระบุว่าตนเองนั้นยอมรับว่าการทบทวนคดีคตส.ก็อาจจะเป็นทางออกอีกทางหนึ่งได้ค่ะ
คือเอาละความเห็นท่านจะเป็นยังไงก็ก็ก็เราก็รับฟังนะแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่จะต้องยกย่องก็คือว่าการที่เปิดใจออกพร้อมสำหรับการปรองดอง นะ ท่านมาเป็นประธานกรรมาธิการให้กับสภาผู้แทนราษฎรในว่าด้วยเรื่องนี้แล้วก็ไปไปพบผู้คนไปพบคนนั้นพบคนนี้พบคนนั้นมามากมายก่ายกองและในที่สุดกำลังทำเอกสารเป็นบทสรุปเสนอต่อสภา เพราะฉะนั้นแม้ว่าแม้ว่าพรรคประชาธิปัตย์จะคัดค้านท่านก็ยืนหยัดและยืนยันว่างานของการปรองดองต้องเดินหน้าต่อไป เพราะฉะนั้นถ้าหากว่าสถาบันพระปกเกล้าทำตัวสรุปจริงๆมาท่านก็จะนำเสนอสภา อันนี้ก็ต้องขอปรบมือให้ละ ว่า คนเราเนี่ยเมื่อ ทำอะไรลงไปแล้วเนี่ย ถ้าเห็นว่ามันผิด ก็ทำใหม่ได้ ถ้าพูดผิดก็พูดใหม่ได้ ถ้าคิดผิดก็คิดใหม่ได้ มันก็ไม่เสียหายนะอ้าวเราก็คงจะต้องตามเรื่องนี้กันอีก
คืออย่างพลเอกสนธินี่ถือว่า
ค่ะ
รู้ว่า ผิดแล้วก็จะแก้ใหม่เสียนะจะทำให้ถูก
ครับ
แต่ทีนี้อย่างพรรคประชาธิปัตย์นี่ กำลังทำสิ่งที่ผิดแล้ว ดันไปว่าตัวเองถูกอยู่นี่ดิอันนี้คือปัญหาปัญหาใหญ่ของบ้านเมือง
อันนี้นะมันไม่ใช่ปัญหาของพรรคประชาธิปัตย์อย่างเดียว เป็นปัญหาของสำหรับทุกคน
อืม
ถ้าหากว่า ยึดแนวความคิดแบบนี้
ค่ะ
หรือว่าเป็นปัญหาของโลกทั้งโลก ถ้าหากว่า ไม่ลืมตาดูแสงสว่าง
อืม
ไม่ดูลืมตาดูธรรมะ คือคนเราถ้ามันมืดบอดไปแล้วเนี่ย ใครก็ช่วยไม่ได้ เทวดาก็ช่วยไม่ได้พระเจ้าก็ช่วยไม่ได้ มันต้องช่วยตัวเองก่อน เท่าที่เราเห็นเวลานี้ก็คือว่าพรรคประชาธิปัตย์ทั้งพรรคได้ชักชวนกัน ตาบอด แล้วจูงกันเดินลงเหว อย่างน่าเวทนามาก เอาไม่ต้องดูอะไรอื่นนะครับไปดูเรื่องการแก้ไขรัฐธรรมนูญในสภาสิ
ค่ะ
ซึ่งกรรมาธิการกำลังพิจารณาเนี่ยนะ ปรากฏว่าพรรคประชาธิปัตย์ก็เล่นเกมตีรวน นอกจากมาโฆษณาข้างนอกว่าต่อต้านแล้ว ข้างในก็ไปตีรวนอีก
ค่ะ
เอาไปดูบทบาทกรรมาธิการของ ของพรรคประชาธิปัตย์
วันนี้ก็ขึ้นหน้าหนึ่งเลยนะคะของหนังสือพิมพ์ฉบับหนึ่งค่ะว่าตีรวนแก้รัฐธรรมนูญประชาธิปัตย์แปรยติให้ลงมาเอ่อลงประชามติก่อนแก้ไขค่ะเขาบอกว่าการแก้ไขรัฐธรรมนูญเนี่ยส่อแววว่าจะล่าช้าเมื่อกรรมาธิการนะคะจากพรรคประชาธิปัตย์พยายามที่จะเตะถ่วงอย่างเต็มที่ในการยื่นแปรยติหลายประเด็นทั้งให้เพิ่มจำนวนสสรนะคะหลายสูตรให้ทำประชามติถามประชาชนก่อนแก้ไขอ้างว่าเป็นเรื่องใหญ่เพราะว่าแก้ทั้งฉบับค้านนะคะว่าเพื่อไทยเนี่ยติดกับดักข้อหาพวกมากลากไปไม่กล้าให้ที่ประชุมใช้เสียงข้างมากมาลงมติในการชี้ขาดเชื่อว่าพิจารณาไม่ทันปิดสมัยประชุมสภาในวันที่ สิบแปด เมษายนนี้แน่นอนค่ะ
ก็ก็ก็ ก็ไม่เป็นไรคือทันหรือไม่ทันเนี่ย เราไม่อาจที่จะไป เร่งรัดอะไรเขาได้หรอก เพราะว่าเขามีอำนาจเขาเป็นกรรมาธิการของสภา นะฮะ เขาทำเร็วทำช้าก็เราก็ต้องยอมรับอำนาจเขาละ แต่เรามีสิทธิ ที่จะมานั่งวิพากษ์วิจารณ์ว่าการทำงานของกรรมาธิการแต่ละพวกแต่ละกลุ่มเนี่ย มันสร้างสรรค์หรือว่ามันทำลาย นะมันเตะถ่วงหรือว่ามันเร่งรัดเพื่อให้เกิดความสำเร็จโดยเร็ว ในข่าวที่ที่ปรากฏออกมานี่มันชัดเจนว่า พรรคประชาธิปัตย์เนี่ยต้องการ ให้เกิดความวุ่นเข้าไว้ ตีรวนทั้งในที่ประชุมกรรมาธิการ แล้วก็ออกมาตีปี๊บตีฆ้องร้องป่าวโฆษณานอก คณะกรรมาธิการ เช่นการไปไปขึ้นป้าย ไว้
ค่ะ
ในจังหวัดสงขลาเนี่ย
คัดค้านการแก้ไขรัฐธรรมนูญ
คัดค้านการรัฐการแก้ไขรัฐธรรมนูญประเด็นหนึ่ง
ค่ะ
สอง สามซึ่งไอ้ประเด็นหนึ่ง สอง สามที่ว่านั่นนะมันไม่มี ในการแก้ไขครั้งนี้ มันไม่มีเขาไม่ได้พูดกัน
ค่ะ
ก็ก็ไปไปขึ้นโฆษณาแบบนั้น ในที่ประชุมกรรมาธิการก็พยายามจะไปแปรยติ จนกระทั่งแปรยติประเด็นที่ว่า ต้องขอประชามติเสียก่อน จึงจะมาแก้รัฐธรรมนูญฉบับนี้
อืม
ผมสงสัยว่า แปรยติแบบนี้มันจะได้หรือเปล่า คือหมายความว่า ร่างรัฐธรรมนูญแก้ไขที่เขาเสนอเนี่ย
ค่ะ
เขาเขียนหลักการไว้ จำกัด เขาให้แก้รัฐธรรมนูญมาตราสองเก้าหนึ่ง ในหลักการการแก้ไขเนี่ย
ค่ะ
คุณไปเพิ่มหลักการได้ไหม ไม่ได้ ในวิธีการแก้ไขรัฐธรรมนูญของสภาไทยเนี่ย จะไปเพิ่มหลักการ ในการแก้ไขขึ้นมาไม่ได้ คุณไปแปรยติข้อปลีกย่อยได้ เพิ่มเติมได้ตัดทอนได้แต่นั่นคือสาระปลีกย่อย แต่ถ้าเอาหลักการใหญ่ไปเพิ่มหลักการใหญ่ เพิ่มไม่ได้ แต่ทีนี้เพิ่มไม่ได้แล้วก็ทำเนี่ยมันแปลว่าไง
คือลักษณะมันอย่างนี้ ท่านวีระ ในในการประชุมกรรมาธิการ ที่จะแก้รัฐธรรมนูญมาตราสองร้อยเก้าสิบเอ็ดเนี่ย ความจริง เขาเรียกว่าเป้าหมายมันอยู่ที่ว่า แก้มาตรานี้เพื่อให้มีสสรสรไป
อ่าไปหลังอ่า
ร่างรัฐธรรมนูญเท่านั้นนะ
ค่ะ
อ่าอ่าอ่า
แต่ทีนี้พรรคประชาธิปัตย์จะใช้วิธีการ คือจากการแก้รัฐธรรมนูญเนี่ย วิธีลากให้มันยาวๆเข้าไว้นะ
อืม
ด้วยการหนึ่งแปรยติให้มากๆประเด็นเข้าไว้
อืม
ไม่ว่าอะไรนิดหนึ่งก็แปล แล้วตั้งนะ
ไม่ฮะ ไม่ให้เสร็จทันกรอบเวลา
อ่ะไม่ไม่ทัน
อ่า
แปลให้มากนะพอแปลมากถึง ข้อต่อไปในแต่ละประเด็นที่นำเสนอขึ้นมาเนี่ย ยังไม่มีการลงมติหมายความว่าต้องทำความเข้าใจกันได้ก่อน
อ่า
อธิบายอย่างนั้น ยังไม่มีการลงมติทีนี้ทางประธานประธาน กรรมาธิการนี่ซึ่งเป็น สสของพรรคเพื่อไทยนี่ นี่ก็ที่ที่เขาบอกว่า ติดกับดักเนี่ยคือหมายความว่าไหลตามไปด้วย
อ่า
ไหลตามไปด้วยก็เลย สมมติพรรคประชาธิปัตย์ตั้งมาแล้วเป็นสิบสิบประเด็นแล้วยังไม่ได้สรุปแม้แต่ประเด็นเดียวก็ลากยาวอยู่งั้นแหละ แล้วผมผมฟังนายนิพิฏฐ์พูดก็บอกว่า
ค่ะ
จะรีบสรุปไม่ได้อย่างเนี้ยเพราะว่าเป็นเรื่องใหญ่เรื่องรัฐธรรมนูญ
อันนี้ผมจะอธิบายเป็นสำนวนไทย
อืม
ที่เขาพูดกันว่า เต้นไปตามจังหวะกลองที่พรรคประชาธิปัตย์ตี
ตีเนี่ย
คือไอ้ประชาธิปัตย์ก็ตึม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  ไอ้ประธานกรรมาธิการเราก็เต้น ตึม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 ไปตามจังหวะเขา ก็คือถ้าหากว่ารู้ไม่ทันรู้ไม่เท่า ไอ้กรรมการของเรานี่กรรมาธิการความจริงก็เสียงไม่ใช่น้อยนะ เสียงมาก
ก็เสียงมากกว่า
แต่ว่าถ้าหากว่า ไปเต้นตามจังหวะกลองที่เขาตีให้
ค่ะ
ก็ก็อย่างที่เขาวิจารณ์
ก็วนกันอยู่แบบนี้
ก็ไปติดกับ
<laughs> ค่ะ
กับดักคือจะไปทางนั้นไอ้พวกนั้นก็โหไว้ ไปทางนี้ไอ้พวกนั้นก็โหไว้
ไม่กล้าไปไหน
ตกลงไม่กล้าไปไหน ไม่กล้าไปไหนงานก็ล่าช้า
เนี่ยประประชุมมาสองครั้งแล้วมั้ง ยังไม่ได้สรุปแม้แต่อะไรสักนิดเดียวทีเพราะประธานก็ไม่กล้าที่จะโหวตใช่ไหมในประเด็นต่างๆความจริงผมว่าถ้าว่าประธานไม่เต้นตามไปนะ คือพรรคประชาธิปัตย์แน่แหละเขาต้องการลากยาวๆดังนั้นเขาก็ไม่อยากให้ลงมติง่ายๆเขาบอกมันต้องคุยกันยาวเรื่องนี้เพราะว่าแก้รัฐธรรมนูญทั้งฉบับคุณจะมาพูดสั้นๆได้ไง ถ้าหากว่าปล่อยพูดไปสักพักแล้วประธานรวบประเด็นแล้วขอมติดังนั้นเรื่องนี้มันจะได้จบไปเป็นข้อๆมันจะได้หมด
ครับ
แต่ทีนี้ไม่ยอมไม่ยอมให้ทำอย่างนั้นเนี่ยเขาจึงบอกว่าตีรวนหน่อยแล้วก็ลากไปเรื่อยๆซึ่งไม่รู้เมื่อไรมันจะเสร็จ
พรรคประชาธิปัตย์น่ะตีรวน
ค่ะ
แต่พรรคเพื่อไทยน่ะติดกับ
ตีกลับนั่นแหละ
อ่าเรื่องมันเป็นอย่างนั้น
เต้นไปตามเขา
เพราะฉะนั้นก็ ถ้าหากว่ารู้เนื้อรู้ตัวก็ปรับยุทธวิธีเสียใหม่นะครับอย่าไปเต้นตามจังหวะของคนที่เขาไม่ต้องการให้แก้ไขรัฐธรรมนูญ นะฮะอ้าวมีเรื่องสำคัญที่ตอนนี้มันเป็นเรื่องที่มาจากต่างประเทศ
ค่ะ อืม
ไม่พูดไม่ได้หรอกเรื่องนี้เป็นเพื่อนบ้านเรา
ค่ะ
แหมเมื่อวานนี้ไม่สบายก็นั่งดูทีวีสบายไปเหมือนกัน ก็ได้ดูรายการที่ว่าองซานซูจี ผู้นำฝ่ายประชาธิปไตยของประเทศพม่านะนะ เขาได้ออกโทรทัศน์สถานีโทรทัศน์รัฐบาลพม่าเป็นครั้งแรก
ค่ะ
โอ้ยผมมาดีใจแทบตาย ขอเอาข่าวมาเล่าสู่กันฟังสักหน่อยเถอะ
ค่ะนางองซานซูจีนะคะผู้นำฝ่ายค้านเรียกร้องประชาธิปไตยของพม่าก็ได้กล่าวปราศัยค่ะผ่านสถานีโทรทัศน์ทางการของพม่าเป็นครั้งแรกหลังที่วิดีโอคำปราศัยของนางองซานซูจีนะคะถูกนำไปโพสต์ลงในหลายเว็บไซต์ทั้ง Facebook แล้วก็ YouTube ซึ่งนับว่าเป็นการปราศัยครั้งแรกนะคะผ่านทางสื่อที่เป็นทางการของนางค่ะในรายงานเนี่ยเขาได้ระบุเอาไว้นะคะว่าภายในวิดีโอดังกล่าวเนี่ยนางซูจีได้กล่าวถึงนโยบายของพรรคสันนิบาตแห่งชาติเพื่อประชาธิปไตยหรือว่า เอ็น แอล ดี ก่อนการเลือกตั้งซ่อมที่จะมีในวันที่หนึ่งเมษายนที่จะถึงนี้ค่ะโดยพรรคของเธอเนี่ยจะส่งผู้สมัครเข้าชิงเก้าอี้ในรัฐสภา สี่สิบเจ็ด ที่นั่งจากทั้งหมด สี่สิบแปด ที่นั่งหลังจากที่มีผู้สมัครรายหนึ่งเนี่ยขาดคุณสมบัติ ค่ะ
คือเรื่องขององซานซูจีพม่าเนี่ยที่ผมสนใจ นำมาคุยกับท่านผู้ชมเนี่ย เพราะว่า หนึ่ง เราเป็นประเทศอยู่ใกล้ชิดติดกัน ต้องเป็นมิตรกันอยู่แล้วแหละเราเป็น ประเทศอาเซียน กลุ่มเดียวกัน แต่ประการสำคัญกว่านั้นก็คือว่า องซานซูจีเนี่ยเป็นผู้หญิง และบังเอิญฟ้าลิขิตมา ให้เป็นผู้หญิงที่ตกกระไดพลอยโจร ต้องกลายมาเป็นนักการเมือง ทั้งๆที่ตัวเองไม่ไม่เคยได้อยากเป็นนักการเมืองหรอก แต่ว่ามันตกกระไดพลอยโจรเพราะพ่อ คือผู้นำที่เป็นวีรบุรุษของประเทศพม่าคือนายพลองซาน นายพลโอองซานนี่ก็ทำให้พม่าได้เอกราชจากอังกฤษก็เป็นวีรบุรุษ เป็นผู้นำ แล้วก็ถูกฆ่าตาย ในขณะที่ดำรงตำแหน่ง และพยายามที่จะสร้างความปรองดองสามัคคีระหว่างชนชาติต่างๆในพม่าซึ่งมันก็มีอยู่หลายชนชาติ แกก็ตายลงองซานซูจีนี่ก็กลับมา เป็นผู้นำฝ่ายประชาชน ในขณะที่รัฐบาลพม่าตลอดระยะตั้งแต่ นายพลองซานเสียชีวิตแล้วเนี่ย มันก็อยู่ในเงื้อมมือของเผด็จการทหาร
ค่ะ
ยาวนานมาเหลือเกินนะสี่ห้าสิบปีนะคุณอาคม
นานนานมาก
อ่าสี่ห้าสิบปีแล้วล่ะ เขาก็เป็นเผด็จการทหารแล้วก็เข้มงวด จนกระทั่ง มาถึงปัจจุบันนี้เนี่ย ก็เป็นประเด็นที่สามที่ ทำให้ผมคิดว่า น่าจะคุยกับ ท่านผู้ชม เหตุผลเป็นประการที่สาม ก็คือการที่รัฐบาลทหารพม่าได้ข้อสรุปว่า เป็นเผด็จการต่อไปไม่ได้แล้ว ในโลก อยู่เป็นเผด็จการทหารพม่ามาตั้งสี่ห้าสิบปีต่อไปนี้ต้องเป็นประชาธิปไตย ต้องเปิดประเทศ แล้วก็เปิดให้มีการเลือกตั้ง นี่แหละครับองซานซูจีจึงได้มีโอกาส ออกมานั่งปราศัย
ค่ะ
อย่าลืมนะว่าเธอถูกกักบริเวณอยู่เนี่ยยี่สิบปีแล้วนั้นเนี่ย น่าสงสารไหม
ค่ะ
พวกเรานี่คุณอาคม เอาละเราทิ้งการต่อสู้ในวัยหนุ่มไปนะ ที่เราต่อสู้เมื่อสิบสี่ตุลาคมสองพันห้าร้อยสิบหก เราทิ้งไปซะ สู้เมื่อพฤษภาคมสองพันห้าร้อยสามสิบห้า เสี่ยงเป็นเสี่ยงตาย บนถนน เราก็ลืมไปเสีย เรามาเริ่มกันตั้งแต่สี่เก้าเนี่ย
อืม
เราสู้กันมาห้าปีหกปีนะ ลำบากกันมานะอาบเหงื่อต่างน้ำนอนกลางดินกินกลางทรายถูกจับติดคุกติดตารางสุดแท้แต่เนี่ย ยังสู้องซานซูจีไม่ได้ สุภาพสตรีคนนี้ถูกกักบริเวณมายาวนานยี่สิบปี ยังไม่เหนื่อยยังไม่ท้อแท้ แม้ว่าจะดูจากหน้าตานะ ก็โทรมไปบ้าง
ค่ะ
ตามวิสัยธรรมชาตินะ
ตามวัย
แต่ยังแข็งแกร่งอยู่ ยังเป็นผู้นำและที่สำคัญก็คือว่าแนวทางการการต่อสู้ของเธอเป็นสันติวิธีนะคุณอาคม เป็นสันติวิธีแบบเดียวกับที่นปชแดงทั้งแผ่นดินพยายามประกาศอุดมการณ์นี้ให้ผู้คนทั้งหลายทั้งปวงได้เข้าใจว่า เราจะต่อสู้ให้ได้ประชาธิปไตยมาเนี่ยเราต้องสู้โดยสันติวิธี เราก็สู้โดยวิธี วิธีทางเดียวกัน ในบัดนี้เธอก็มาตั้งพรรคการเมืองแล้วเพิ่งได้พูด ต่อสาธารณชนผ่านสถานีโทรทัศน์ผมไม่รู้นะว่าเขาเซ็นเซอร์หรือเปล่า แต่ว่าใจความที่พูด ก็แหมเป็นประเด็นสำคัญ เป็นประเด็นสำคัญนะเอาเนื้อหาที่พูดมาสักหน่อยสิ
ค่ะนางซูจีนะคะก็ได้เรียกร้องค่ะให้มีการเพิกถอนนะคะกฎหมายทั้งหมดที่กดขี่ประชาชนรวมถึงการปฏิรูปประชาธิปไตยและสิทธิทางประชาธิปไตยให้กับประชาชนค่ะอีกทั้งยังเรียกร้องให้เปิดเสรีภาพในการนำเสนอข่าวแก่สื่อมวลชนรวมถึงการสร้างความเข้มแข็งให้กับกระบวนการยุติธรรมอีกด้วยนอกจากนั้นนะคะยังมีการให้ย้ำนะคะให้มีการรณรงค์ไม่ให้มีการนำเสนอมาตรการในการกดขี่แบบรัฐบาลทหารชุดก่อนมาใช้ในการกดขี่เพื่อให้ชาวพม่าเออเพื่อให้ชาวพม่าเนี่ยมีความเป็นประชาธิปไตยมากยิ่งขึ้นเพราะที่ผ่านมาเนี่ยคือจะโดนกดขี่โดยรัฐบาลทหารมาโดยตลอด
นี่ไงนี่ไง
ค่ะ
คือเธอก็หวั่นๆอยู่เหมือนกันแหละว่าพม่าเนี่ยจะเปิดให้เสรีภาพชั่วครู่ชั่วยามหรือเปล่า ดีดีไม่ดีเดี๋ยวก็กลับมา ยึดอำนาจอะไรกันอีกก็น่าวิตกอยู่ แต่ว่าทั้งหมดที่ภาพที่ปรากฏนี้ก็คือว่าผมอยากให้พรรคประชาธิปัตย์เนี่ยเขาได้ดู อยากให้อภิสิทธิ์เวชชาชีวะ
เขาไปนะ
ไปจับมือมาแล้ว
เขาไปมาแล้ว
แต่ว่าก็ไปเพื่อสร้างภาพเท่านั้น ไปเพื่อที่จะว่าเหมือนกับว่าไปรับเอา บารมีขององซานซูจีเนี่ย มาให้ตัวเองดูผ่องขึ้นหน่อย เพื่อจะได้หลอกคนไทย ไม่ได้ไปเพื่อสาระจริงๆหรอก ถ้าไปเพื่อสาระจริงๆจะต้องเห็นทีเดียวว่าโอ้คุณอย่างคนอย่างคุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะไม่มีสิทธิ์ที่จะไปจับมือกับองซานซูจี คุณไม่มีสิทธิ์ คุณมันสมุนเผด็จการ คุณคุณคุณต่ำมากในทางการเมือง ต่ำมากในทางประชาธิปไตย คุณไม่ได้ต่อสู้เพื่อจะนำประชาธิปไตยมาสู่มือของประชาชนเพื่อนร่วมชาติ เขาสูงส่ง เขาถูกจับกักบริเวณมา ยี่สิบ ปียังทรหดอดทน นะ
เขาถูกเผด็จการขังแต่คุณอภิสิทธิ์จับประชาชนขัง
อ่าถูกเผด็จการจับแบกขึ้นบ่า แห่เข้าให้ไปเป็นนายก
แห่พนังเก้าอี้นายก
อ่าแล้ววันดีคืนดีก็ฆ่าประชาชนซะ
แล้วนายอภิสิทธิ์ก็ฆ่าประชาชนเสียเออนี่แหละเอาประชาชนขังคุก
นี่มันต่างกันอย่างนี้
แต่องซานซูจีนี่ถูกขังถูกกักบริเวณ
ค่ะ
ทีนี้บทเรียนที่ควรจะได้กับคนไทยคืออะไรล่ะครับ บทเรียนที่ที่คนไทยน่าจะได้จากการศึกษากรณีของพม่าก็คือว่า อย่าดึงดื้อถือดีไปเลย ว่า เราจะปกครองด้วยระบบเผด็จการไปได้ ไม่มีทาง ไอ้ที่คิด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 กันอยู่เนี่ยว่าจะยึดอำนาจอีกสักทีนึงเรายึดแล้วต้องรวบเบ็ดเสร็จไม่ให้มีใครหือน่ะเป็นไปไม่ได้ เป็นไปไม่ได้ คุณจะบอกว่าเราจะปิดประเทศ โธ่ ไม่มีทางแล้วครับ เพราะว่าพิสูจน์ด้วยพม่า เขาปิดประเทศมา ห้าสิบหกสิบ ปี ในที่สุดก็ต้องเปิดประเทศ เขาเป็นเผด็จการมา ห้าสิบหกสิบ ปี โดยอ้างว่า เพื่อความเป็นเอกภาพ เพราะว่าของเขาหลายเผ่า มอญก็มีกะเหรี่ยงก็มีกะชินก็มีขาก็อะไรก็ไม่รู้ ไม่รู้ขาตะไคร้นะ ปนกันแยะไปหมดแหละแต่ว่า
ค่ะ
ไอ้ข้ออ้างเหล่านั้นเนี่ยในที่สุดมันก็หมด หมดมนต์ขลัง มันต้องกลับมาสู่การปกครองระบบประชาธิปไตย มันต้องมีการเลือกตั้งมีอะไรกันซึ่งขณะนี้เนี่ยเราก็มีแต่ต้องสนับสนุน ให้เขาก้าวไปสู่การเลือกตั้ง
ค่ะ
เดือนเมษายนนี่เขาลงคะแนนกันแล้ว เผลอๆจะได้ไปดูหรือเปล่าไม่รู้ จะขอยื่นแสดงความจำนงไป ไปสังเกตการการเลือกตั้งในประเทศพม่าสักหน่อย
ค่ะ
แต่ว่าถ้าบอกกันบอกว่าแอบไปเชียร์องซานเนี่ยสงสัยเขาจะไม่เข้าแต่มั้ง
นี่นี่คุณคุณวีระ องซานซูจีปราศัยวันนั้นผมดูในทางอินเทอร์เน็ตเนี่ยนะ ผู้คนที่มาฟังนะใส่เสื้อแดงทั้งนั้นนะ
เออบรรยากาศคล้ายๆคล้ายๆบ้านเราคล้ายๆบ้านเรา
<laughs> แดงเถือกไปทั้งนั้นนะ เออ
คล้ายๆคนเสื้อแดงชุมนุมกันที่เขาใหญ่
แล้ว แล้วก็ใช้สีแดงเป็นสีของพรรคเขานะ
นี่ไงนี่ไง
เออ
พันธมิตรพันธมิตรพันธ
พันธมิตรแล้ว
ค่ะก็แปลกใจเนอะในขณะที่หลายๆประเทศก้าวเข้าไปสู่ความเป็นประชาธิปไตยแต่บางประเทศเนี่ยพยายามที่จะถอยหลังไม่เอาความเป็นประชาธิปไตยนะคะเอาละ
นั่นสิ ก็เราก็ไม่ฟังเราไม่ฟังคนพวกนั้นเรามีแต่ต้องเดินหน้าต่อไปเดินทางไกลไกลเท่าไหร่ยังต้องไป ถ้าประชาธิปไตยรออยู่
ค่ะเอาละค่ะวันนี้เวลาของเดินทางไกลไปด้วยกันกับวีรการก็หมดลงแล้วนะคะก็ขอบพระคุณนะคะคุณผู้ชมทุกท่านที่ร่วมติดตามชมแล้วก็ร่วมแสดงความคิดเห็นในรายการของเราค่ะกลับมาพบกันใหม่นะคะในวันจันทร์ค่ะวันนี้คุณวีรการมุสิกพงศ์คุณอาคมสุวรรณนพและดิฉันเหมือนขวัญครูภาษาพร้อมกับทีมงานขอลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พร้อมไหมพร้อมพร้อมไหมคน Thai พร้อมก้าวไป สู้ศึกอย่างคึกขนอง
เดินทางไกล ไปด้วยกัน ไปให้ถึงฝั่งฝันของมั่นใจ ฟ้าคำรน ฝนกระหน่ำร้อนตัวดำแดดเปรี้ยงดังเผาไฟ มารครองเมืองเรื่องอำนาจประเทศชาติย่อยยับและบรรลัย